คุณผู้หญิงหลายคนอาจจะสงสัยว่าติ่งเนื้อที่ว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่เนื้องอกใช่ไหมคุณหมอมันมีอาการนำมาก่อนไหมคะว่าติ่งเนื้อเนี่ยอาการเขาจะเป็นยังไงมันมีเลือดออกหรือมันเจ็บมันปวดยังไงไหมคะ
ติ่งเนื้อหรือเรียกว่าโพลิปส์นะคะไม่ค่อยเป็นมะเร็ง เป็นติ่งเนื้อเป็น
อืม
เยื่อบุชั้นเดียวแล้วก็ยื่นออกมา
อ๋อค่ะ
ทีนี้บางคนเนี่ยไม่เคยตรวจภายในเลย
อืม
มาหาชัญวลีด้วยว่ามีลิ้นแลบออกมาในที่ช่องคลอด
ค่ะ
คือไอ้ติ่งเนื้อเนี่ยนานเข้านานเข้ามันยืดยาวมาเหมือนลิ้นเลยน้องตังแลบออกมาให้เห็น
อ๋อ อืม
สีชมพูอ้าว
<chuckles>
ดูโอ้โหคุณเป็นติ่งเนื้อยาวตั้ง10 เซนมันยื่นออกมาจริงๆแล้วการรักษาง่ายคือบิดออก แต่ถ้ามันเป็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอาการถ้ามันเล็กๆไม่มีอาการก็คือมาตรวจภายในเจออันนี้ก็คือคุณูปการของการตรวจภายในทุกปี
อืมๆๆ ค่ะ
ถึงไม่มีอาการก็ตรวจเจอติ่งเนื้อก็บิดออกแต่ถ้าติ่งเนื้อเนี่ยเราไม่ได้ตรวจภายในแต่มีติ่งเนื้อนานเข้ามันจะมีตกขาวมีการอักเสบแล้วก็มีเลือดออก
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเวลามีเพศสัมพันธ์จะมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สรุปว่าถ้าทิ้งไว้มันจะมีอาการนะคะ
รักคืออะไร